ไม่ได้สว่างนะเรื่องไหนไม่ดีเลยสู้ๆครับขอบคุณดีมด้วยน้องชายน้องเลิฟขอบคุณครับ เฮ้ย แล้วไม่แข่งผมขาดอ่ะ
ใครนะคะ
เดี๋ยวพี่ไป
พี่ทาง
ไป
ถามจริงเอาจริงดิ
พี่เป้าสวัสดีครับ
พี่ทางเอาจริงดิ
พี่เป้าสวัสดีครับพี่
พี่โทนี่สวัสดีโทนี่เหรอ
ครับพี่เสื้อผมขาดอะผมมา
ดีค้าแบบ
โทนี่
ครับพี่สวัสดีครับ
เป็นไงมั่ง
โอ้ เรื่อยๆพี่ไม่มีอะไร
ไม่ใช่ดังแล้วลืมพี่นะ
โอ้ไม่เคยลืมพี่เอ้า
ทำอะไร
พี่โทนี่ผมขอเบอร์หน่อยพี่เผื่อแลกเงินแดง
99977ครับ
พี่แป๊บนึงได้ไหม
พี่
เอารถสี่ไปไหม
9 3ตัวแล้วก็77
ได้หนูมีรถสี่ไหมครับขอพี่รถพี่เปา
เอาจีบกันอยู่หรือเปล่า จีบกันอยู่หรือเปล่า
ติดนะติดตังหนูอยู่เลย
ทักไปก่อนจะไปเปลี่ยนเสื้อขาด
จีบอะจีบเขาไปจีบอันนาหรือเปล่า
ไม่จีบเขายังด่าหนูสัตว์นรกอยู่เลยอะ
ทำไมจะด่าผู้หญิงแบบนี้อ่ะ
และหนูก็ด่ากลับเหมือนกันว่าสัตว์นรกอ่ะ
ไม่ประเด็นคือ
ทำไมเขาเดือดกันจัง
ป้าค่าก่อนเลยไหมป้า
แหมแล้วก็ปล่อยได้ไกลเชีย
ส่งโรงพยาบาล
มันเยอะ
ป้าค่าก่อนเลยไหมป้า
เฮ้ยเอามา
โอ้ไม่เกี่ยวเด้อบ้านแตกสลายขาด
ใช่ครับ
เออหน่อยแล้ว
อะไรนะพี่1.3 ล้าน ประมาณ1.3 ล้าน
ไม่อยู่
น้อยนะ
พี่โทนี่สวัสดี
ถ้าดูจากที่ป้าบอก
เฮ้ยดีน้องพาไปเปลี่ยนเสื้อดิ
แต่มันยังมีคนมาจ่ายเรื่อยๆอ่ะ
นุ่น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 
พี่เก็บพี่ก็ได้ล้านกว่า
เหมือนมึงเดี้ยเลยอ่ะเข้ามาแล้วไม่ใช่
เออน้องผู้หญิงแก๊งเรามีกี่คนอะ
แก๊งผมเหรอ
ใช่
ในรายชื่อนะ
ที่อยู่ด้วยกันอะ
ประมาณ3ครับพี่
เดี๋ยวพี่มาคุยด้วยเรา
ในรายชื่อมีแค่คนเดียว
ไม่มี
คนเดียว
ถึงพี่จะเป็นกวินแต่เดี๋ยวผมเป็นลูกกวินให้โอเคไหม
นี่ชิบเหรอ ทำไมแขนขาดอ่ะ ไปน้อง
เปลี่ยนอะไร
เปลี่ยนแขนไม่กี่แขนขาดเฉยเลย
อ๋อมันเหมือนนายกเขาเปลี่ยนแขนตั้งแขนผมมาขาดผมเลยมาใส่พวก เปลี่ยนทีเดียวจะได้ตังค์เพราะตั้ง1,000นึงแหละ
เออ
ประมาณ
คือจะพูดยังไงดีวะแล้วพี่จะปรึกษาจะถามอะไรเฉยๆว่า อันเนี้ยคือไม่ได้มีปัญหานะแต่แค่พี่อยากรู้เฉยๆว่า
วัด
มันเหมือนมีคนชื่อเกียวอ่ะโดนผู้หญิงในแก๊งก็ด่าว่างูพิษอ่ะแต่อันเนี้ยไม่ได้มีเรื่องนะแต่พี่แค่อยากรู้เฉยๆว่าทำไมถึงด่าแค่อยากรู้สาเหตุ
แล้วพี่พอรู้ชื่อไหมครับว่าใครเป็นคนด่า
เออพี่ไม่รู้เลย อันเนี้ยพี่แค่อยาก
ใส่สูทหรือใส่ฮูดพี่
โอ้โหไม่ได้ถามด้วยดิอันนี้พี่แค่อยากรู้เฉยๆว่า ทุกครั้งที่ด่ามันต้องมีอะไรก่อนถูกปะล่ะ
ครับ
อืม
เออพี่ก็เลยอยากรู้ว่าทำไมถึงมีเออพี่ไม่ได้คิดอะไรเรื่องด่า
เกียวนี่เขาเป็นใครพี่
ใช่เอางี้พี่ถามเขาได้ไหมว่าไอคนที่ด่าเขาใส่สูทหรือใส่ฮู้ดผมจะได้รู้
หรือเออเดี๋ยวพี่แอบถามมาก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวมาถามโอเคปะ
ได้ครับได้
ไอ้น้อง
แม่แล้วเกียวนี่เขาเป็นใครอะพี่
เกียวเป็นตอนนี้เป็นคนคุยกับพี่อยู่เฉยๆพี่ก็เลยอยากรู้เฉยๆว่า
ไว้ตายแล้ว
เพราะมีอะไรหรือเปล่า
แล้วถ้าอย่างนี้มันจะเป็นยังไงต่ออะพี่
คือ
ตบกันเหรอ
ไม่เขาไม่ตบกันคือเขาไม่ได้ตบกันเขาไม่ได้มีปัญหากัน แต่พี่แค่อยากรู้
ได้อะพี่
ถ้าพี่แค่อยากรู้เฉยๆว่าทำไมถึงด่าเข้าใจแบบนี้ป่ะมันต้องมีมูลอะไรด่าเข้าใจไหม
มัน ถ้าในรายชื่อผมอะในรายชื่อ40คนอะมันมีผู้หญิงอยู่2คน แล้วก็ตัวสำรองมีอยู่กี่คนวะต้นเตยมีกี่คนวะ
เยอะเยอะพี่ถ้าเป็นผู้หญิงอะถ้าเป็นสำรองนะ
เอ้ยรายชื่อมีอยู่3คนมีอูซางิมีเจเนเน่แต่เจเนเน่ไม่เคยเข้ามาเลย
เคยผมเห็นอยู่ผมเห็นอยู่
ครั้งเดียวไอ้เหี้ย
เออก็ถือว่าเจอแล้ว
คือในที่พี่อยากรู้อ่ะไม่ใช่แบบ จะให้มีปัญหากันแต่พี่แค่อยากรู้เฉยๆว่า มีอะไรหรือเปล่าก่อนโดนด่า
แค่ถามมาเฉยพี่ผมสีอะไรแค่นั้นรู้เลย
โอเคได้
สี่คนนี้ผมคนละสีกัน
ได้น้องโอเคเดี๋ยวคุยกันเพราะ
ไม่พี่ต้องอีกอย่างด้วยว่าเรื่องว่าใส่สูทหรือใส่ฮู้ดไงพี่
อันนี้
เพราะบางคนก็สีคล้ายๆกัน
อ่าได้โหแต่ไม่รู้จะถามไงเลยว่ะเนาะก็อันเนี้ยไม่ใช่ไม่ไว้ใจเขาแต่พี่แค่อยากรู้สาเหตุเฉยๆอะเข้าใจไหมปะก่อนจะโดนด่าว่างูพิษได้มันก็ต้องมีเรื่องอะไรถูกไหมอะนึกภาพออกนึกภาพตาม
ใช่
ถูกปะแต่แค่พี่อยากรู้เฉยๆว่ามันต้นเหตุเพราะอะไร
พี่อยากรู้ว่าคนของพี่อยากรู้ว่าคนของเราเป็นยังไง หรือว่าคนของผมเป็นยังไงเนี่ยเหรอ
ใช่ใช่พี่อยากรู้ว่าคนของพี่ไปทำอะไรมาหรือเปล่า มากกว่า
อ๋อพี่อยากรู้ว่าคนของพี่เจ้าชู้หรือเปล่าเนี่ยเหรอ
มันอันนี้มันพี่อยากเชื่อใจเขาอยู่แล้วแต่พี่แค่อยากรู้เฉยๆว่ามันมีอะไรหรือเปล่าไงเข้าใจไหมปะ
อืม
เพราะ
เฮ้ยพี่ว่า
มันต้องมีอะไรอยู่แล้ว
ตอนไหนอะคนที่โดนด่า
อืม
เออหน้ามันแป๊บนึงนะด่วน
ถ้าเมื่อวานหรือบอลเลนอะผมพอรู้เลย
น่าจะเป็นมะลืนมั้งน่าจะมะลืนปะมะลืน
ใครวะ
ถ้าบอลเลนอะแปลว่าในแก๊งเราเพราะคนใส่ฮู้ดมันไม่มีใส่
น่าจะมะลืนนะที่โดนอะ
ผมพอจะรู้ละ อันนี้พี่ก็ถามได้เลยครับว่าเขาผมสีอะไร
โอเคได้เดี๋ยวคุยกันอีกทีเอ้ยส่งข้อความมาเบอร์พี่หน่อยดิทั้งคู่เลยแล้วพิมพ์ชื่อมาด้วยแล้วพี่เมมไว้
ครับ ได้ครับ พี่เบอร์อะไรครับ
99977
เราแลกซิมกันได้ป่ะพี่เบอร์พี่สวยกว่า
เฮ้ยน้องเบอร์พี่เนี้ยมันก็มันเหมือนฟ้าประทานน้องตอนนั้นพี่ตัวบั๊ก
<laughs> แล้วผมเมมเบอร์พี่ว่าอะไรวะอ๋อ
พิมพ์มาหน่อยพิมพ์ชื่อมาด้วยพี่ได้เมมเบอร์ วันนี้วันเกิดผมครับ Happy Birthday นะครับมีความสุขมากสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็เงินทองไหลมาเทมานะขอให้ไม่ได้สิ่ง
เรียบร้อยครับ
อยู่ด้วยกันนานๆนะครับ มีบอสอ่ะชื่ออะไรนะไอ้คนอ่ะ
ต้นเตย
ต้นเตยครับ
ต้นเตยใช่ไหมโอเค
ใช่ครับ
ได้ครับโอเคใจมากเดี๋ยวคุยกัน
ครับ
พี่ถามมาก่อน
ได้ครั
ได้ครับ
ครับ
ไอ้ตามพาพี่ไปพารถดิ
พี่แป๊บนึงนะรู้สึกว่า
เงินแก๊ง
อันนี้นะ
อะไรแซมไปไหน
ปาพี่โทนี่ไปเผารถผมก็หาย
กูงอนไอ้เฮียไม่รับโทรศัพท์เขาเห็นอยู่กับผู้หญิงคนอื่น
ฮะ
ไม่ตบหน้าให้ก็บุญละ
โอ้ย
เฮ้ยโทษพี่
ทำอะไรอ่ะ
งานร้านพี่
ฮะ
ได้ร้านเดียวงานร้าน
นัดร้านร้านเดียว
อ่าฮะ งานร้านจบครับ
เจ้าแคปที่ไหนอ่ะ
ก็ที่จบครับดิพี่
อ๋องั้นร้านที่ไหนได้อ่ะ
ไออู่เก่าโอ้โห
ขอตั้งหน่อยดิ
อยู่พันเดียว
เอาไป1,000 1 2 4 4ตังค์หมดแล้วอ่ะไอ้แซม
ไม่ต่างกันพี่
ไม่ในบัญชีเหลือศูนย์ในตัวเหลือพันเนี่ยตอนพารถเสร็จก็น่าเหลือ300แล้วอะ ไม่มีตังค์กินข้าวแล้วอะน้อง
เจออะไรแล้วกัน โอเค
เหนื่อยว่ะ ชีวิตคนไม่มีตังค์อะ สวัสดีครับ ขอบคุณ พี่จี้สวัสดีจี้ขอบคุณจ้าจ๋าด้วยขอบคุณเจ้าอามด้วยขอบคุณดีมากขอบคุณครับ
เฮียสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่เป็นไรครับพี่
สวัสดีครับน้อง
ตัวเลขอะไรอ่ะ
ฮะ
เลขอะไร
ไอ้เมียว
1 2 4 4เฮ้ยไม่ต้องให้เยอะเอาแค่ข้าวพอน้อง
นี่ไงเอาเก็บไปใช้
เฮ้ยน้องเว้ย
ที่ใส่ยอดลงไป ให้ใครไปยังฮะ
เชี่ยเราให้ตังค์อ่ะ เออจัด เป็นแฟนเหรอครับไม่ใช่ตอนนี้ไม่ใช่แฟนค่ะเป็นคนคุย ทำอะไรที่รัก
มากลับมาทำบัญชีดิ
ไปไหนมานี่ไปไหนมา
ไปพักครับ
สวัสดีครับพี่ชายสุดหล่อทั้งสองคน
สวัสดีครับ
นะครับ
ทุกคนเข้าใจว่าผมอยาก